สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำหลักการในการทำข้อสอบนะครับ ข้อสอบของนายหน้าประกันวินาศภัยเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อด้วยกันนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการทำข้อสอบนี่สามชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เต็มที่เลยนะครับ ทีนี้ส่วนสำคัญจะมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของจรรยาบรรณ ส่วนที่สองก็คือวิชาหลักกฎหมายอื่นๆนะครับ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับจรรยาบรรณนะครับ ในส่วนของจรรยาบรรณเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน สิบ ข้อด้วยกันนะครับ เราต้องผ่านตรงนี้ผ่านเกณฑ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเกิน เจ็ด ข้อขึ้นไปนะครับ พูดง่ายๆ ถ้าทำได้ เจ็ด ข้อถูกต้องได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เจ็ด ข้ออันเนี้ยจรรยาบรรณในส่วนแรกเนี่ยผ่านแล้วนะครับ ในส่วนที่สองนะครับ จะมีข้อสอบที่เป็นหลักการประกันภัยอื่นๆเนี่ยหนึ่งร้อยสิบ ข้อด้วยกัน ซึ่งจะรวมแล้วก็คือข้อละสองคะแนนก็เป็น สองร้อยยี่สิบ คะแนนนะครับ เราต้องผ่านเกณฑ์เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำผิดได้ในส่วนที่สองเนี่ยนะครับ สี่สิบสี่ ข้อ ในส่วนแรกเราสามารถทำผิดได้ไม่เกิน สาม ข้อนะครับ ในส่วนที่สองทำผิดได้ไม่เกิน สี่สิบสี่ ข้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะไฮไลท์ไว้ได้นะครับสมมุติว่าเรามีเวลาเหลืออยู่มากนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ มาดูตารางในการทำ ข้อสอบนะครับ แบบนี้นะครับ ในหน้าจอคอมจะเป็นแบบนี้นะครับ ข้อหนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็เราสามารถไฮไลท์ไว้ได้นะครับ ข้อไหนที่เรามั่นใจเราทำถูกแล้วนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่ามันเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนข้อไหนที่เราไม่แน่ใจนะครับ เราสามารถไฮไลท์ไว้ได้ในระบบหน้าจอคอมสามารถไฮไลท์ไว้ได้ รู้สึกจะเป็นสีเหลืองนะครับ เราไฮไลท์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ตอนที่ เราข้อไหนเราไม่ได้เนี่ยนะครับ เราพยายามใช้เวลาให้น้อยที่สุด แล้วก็ข้ามไปข้ออื่นนะสุดท้ายแล้วนะครับ มาสรุปดูว่า ข้อไหนที่เราไม่แน่ใจสมมุติว่าข้อที่เราไม่แน่ใจเนี่ยนะครับ มันไม่เกิน สี่สิบสี่ ข้อ อันเนี้ยแนวโน้มที่เราจะผ่านสูง แต่ถ้าเกิดข้อที่เราไม่แน่ใจมันเกิน สี่สิบสี่ ข้อในส่วนที่สองอ่ะนะครับ อันนี้เรากลับเข้าไปทบทวนใช้เวลาให้เต็มที่เลย เพราะเรามีเวลาในการทำข้อสอบนี้ สาม ชั่วโมงด้วยกันนะครับอ่าอันนี้ในส่วนกฎหมายหรือว่าหลักการประกันภัยทั่วๆไปนะครับอ่าในส่วนที่สองอ่ะนะครับ ถ้า มันเกิน สี่สิบสี่ ข้อนะครับ เรากลับไปทบทวนนะครับ ข้อที่เราไม่แน่ใจนะเพื่อให้เปอร์เซ็นต์การผ่านเราสูงที่สุดนะครับในส่วน อันแรกที่เป็นจรรยาบรรณอันนี้สำคัญมากนะครับ บางคนบางท่านนะครับ ผ่านในส่วนที่สองแล้วนะครับ แต่ในส่วนแรกที่บอกว่า สิบ ข้อที่เป็นจรรยาบรรณเนี่ยนะครับ ไปทำผิดเกิน สาม ข้อนะเออก็ไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นต้องผ่านทั้งสองส่วน ส่วนแรกคือจรรยาบรรณต้องผ่านเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ส่วนที่สองหลักการประกันภัยทั่วๆไปทุกหมวดเนี่ยนะครับ ต้องเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น เราสามารถที่จะทำข้อสอบโดยการที่ไฮไลท์ไว้นะครับ ข้อไหนที่เราไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจไฮไลท์ไว้ ถ้าข้อที่เรามั่นไม่มั่นใจเนี่ยไฮไลท์ไว้มันเกิน สี่สิบสี่ ข้อ เรากลับไปทบทวนให้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะทำได้แล้วค่อยกดส่งข้อสอบ Enter เพราะเราจะทราบผลทันทีนะครับ ก็ขอให้โชคดีในการสอบในครั้งนี้นะครับ ขอให้ผ่านขอให้ผ่านนะครับ สวัสดีครับ